สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำกล้วยต้มค่ะแล้วก็กล้วยบวชชีกันต่อเลยนะคะ เลือกนะคะกล้วยนะคะที่สุกนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะแล้วนำมาต้มค่ะ ต้มนะคะก็ใส่เกลือนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ ต้มกล้วยนะคะประมาณ15นะคะถึง20นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าเปลือกของกล้วยนะคะจะปีนะคะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้กล้วยต้มนะคะที่เคี้ยวอร่อยหนึบหนับนะคะเป็นเมนูทานว่างค่ะ สายสุขภาพนะคะ หลังจากที่ต้มได้ที่แล้วนะคะ นำมาแช่ด้วยน้ำเย็นค่ะ กล้วยต้มนะคะก็จะไม่ดำนะคะสีจะสวยค่ะ ใช้กล้วยน้ำว้านะคะ นี่นะคะปอกออกมานะคะจะได้กล้วยต้มที่น่าอร่อยแบบนี้เลยค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ กล้วยบวชชีนะคะทำง่ายๆเลยค่ะส่วนผสมก็มีน้ำกะทินะคะวันนี้นะคะใช้300กรัมค่ะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ35กรัมค่ะหวานน้อยนะคะกล้วยต้มนะคะ4ลูกค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากันนะคะแล้วก็รอให้กะทิเดือดค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะรับประทานได้เลยค่ะก็จะได้เมนูกล้วยต้มนะคะหรือว่านำมาทำกล้วยบวชชีได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ความหวานนะคะก็สามารถนะคะเพิ่มเติมได้ค่ะตามความชอบเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ กล้วยต้มก็อร่อยนะคะมาทำกล้วยบวชชีก็อร่อยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ชิมรสนะคะตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ กล้วยมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ